วิธีการมีเงินเก็บแสนแรกสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีเงินเก็บแสนแรก ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ผมเชื่อว่าการมีเงินเก็บแสนแรก มันจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณอย่างมหาศาลเลยครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองฟังทริคและก็เทคนิคในคลิปนี้ดูนะทฤษฎีการเก็บเงินให้ได้ 100,000 บาทแรกเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรจากทฤษฎีการเก็บเงินให้ได้1ล้านบาทแรกเลยครับ นั่นก็คือ 1 ล้านบาทแรกยากเสมอ เช่นเดียวกันครับ 100,000 บาทแรกก็ยากเสมอเหมือนกันกว่าผมจะเก็บได้เนี่ยผมอายุปาเข้าไป 28 29 แล้วนะครับ เก็บช้าแต่ก็ยังดีกว่าไม่เก็บนะ แต่ผมเชื่อมั่นว่าใครก็ตามนะครับที่เก็บได้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ย่อมมีความมั่นใจในตัวเองทางด้านการเงินเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่า 100,000 บาทเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้การมีเงิน 100,000 ไม่ได้ทำให้เราเนี่ยจะกลายเป็นคนรวยที่ฟุ่มเฟือยได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ มันจะเปลี่ยนสภาวะจิตใจ และมันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเองครับ จากที่เราเคยเชื่อมั่นว่าเราทำไม่ได้ ก็จะกลายเป็นว่าเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้ แล้วพอมีเงินเก็บ 100,000 บาทแล้ว เชื่อไหมครับ 100,000 บาทที่ 2 ก็คือ 200,000 บาทเนี่ยคุณจะเชื่อมั่นว่าคุณทำได้และจะทำได้เร็วกว่าเดิมด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการเริ่มที่จะมีเงินเก็บแสนแรก การบ้านแรกที่ต้องทำให้ได้คือ จะต้องมีเงินเก็บ 1,000 บาทแรกให้ได้ก่อนครับ อาจจะฟังดูตลกแต่ว่า 1,000 บาทแรกสำหรับคนที่ไม่เคยเก็บออมเงินเลยเนี่ยมันก็คือความท้าทายที่ต้องอาศัยความมุ่งมั่นและก็ทุ่มเทมากเลยนะครับ โดยวิธีการเก็บเงินที่ง่ายที่สุด และก็ได้ผลที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มาเลยก็คือ การเก็บเงินก่อนแล้วค่อยใช้ครับถ้าเกิดเราตั้งใจใช้เงินให้เหลือแล้วค่อยเก็บส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยเหลือครับ ได้เงินเดือนมาเท่าไหร่ก็ตั้งปฏิญาณกับตัวเองไว้เลยครับ ว่าควรจะต้องเก็บเงินก่อนครับ อาจจะหักเดือนละ 100 200 500 หรือถ้าเกิดใจถึงก็ 1,000 เลยก็ได้นะครับ แน่นอนว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เงินจำนวนที่เยอะมาก แต่ว่ามันเป็นการฝึกฝนนิสัยในการให้เราเห็นความสำคัญของการหักเงินก่อนใช้ครับ ผมเองเนี่ยตอนเริ่มทำแรกๆ ก็ทำหลักร้อยนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับเป็นหลักพันต่อเดือนครับ เมื่อเก็บเงินได้ 1,000 บาท ต่อไปก็คือจะต้องเก็บเงินให้ได้ 2,000 บาท 3,000 บาท ไล่จนไปถึง 10,000 บาท และก็ต้องค่อยๆเก็บเงินจาก 10,000 บาท เป็น 20,000 บาท 30,000 บาทครับ ทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆ เราก็จะมีเงินออมครบ 100,000 บาท แต่อาจจะมีหลายท่านบอกว่าถ้าเราไม่มีเงินเก็บเลยเพราะว่ารายได้เราไม่เยอะ เราจะต้องทำอย่างไรล่ะ การที่เราจะมีเงินเก็บได้อย่างรวดเร็วนั้น จากประสบการณ์ตรงของผม แล้วก็คนที่เขาเริ่มต้นเก็บเงินแบบจริงๆจังๆ การฝึกหารายได้เพิ่ม หรือว่าหารายได้อีกทางหนึ่งนั่นแหละครับ คือทางลัดทางด่วนที่สุด เผลอๆคุณอาจจะมีรายได้จากอาชีพที่2แซงอาชีพที่1ก็ได้ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ผมเคยรู้จักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับที่ไม่เคยมีเงินเก็บมาเลยตลอดชีวิตนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยได้ศึกษาเรื่องการเงินนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าเด็กรุ่นใหม่ในยุคนี้คือเขาใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์นะครับสร้างคอนเทนต์แล้วก็หากินกับมันก็ได้นะครับเขาก็เลยเอาประสบการณ์ชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพเนี่ยนะครับมาทำคอนเทนต์วิดีโอครับและปรากฏว่าทำไปทำมาครับได้รับความนิยมประมาณหนึ่งแล้วก็มีรายได้แซงเงินเดือนนะครับทำให้ทุกวันนี้เนี่ย คุณป้าท่านนั้นเนี่ยนะครับคุณพี่ท่านนั้นเนี่ยนะครับก็มีรายได้นะครับพอจะเลี้ยงตัวเองได้จากรายได้ทางที่2โดยไม่ต้องพึ่งรายได้ทางหลักเลยนะครับเงินเก็บก็เพิ่มขึ้นแถมก็มีเพื่อนเยอะขึ้นด้วยเพราะว่าได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อผู้อื่นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นการเก็บเงินนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ยากในช่วงเริ่มต้นแต่ว่าถ้าเกิดทำอย่างถูกวิธีแล้วแล้วก็มันจะสนุกแล้วก็มันจะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่ากระตือรือร้นในการทำงานทำมาหากินในการเพิ่มฐานะเงินให้กับตัวเองนั่นเองครับ 100,000 บาทแรกได้ตอนอายุเท่าไหร่กันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะ